คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตมันซับซ้อนเกินไป ตัดสินใจทีไรใช้แต่ความรู้สึก สุดท้ายก็พลาด Ray Dalio บอกว่าชีวิตต้องการคู่มือ และเขาเขียนมันไว้ใน Principles หนังสือที่เปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นความก้าวหน้าได้จริง จุดเริ่มต้นของ Principles Ray Dalio ก่อตั้ง Bridgewater ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า จากโต๊ะเล็กๆ ในอพาร์ตเมนต์ ขยายเป็นกองทุน hedge fund ใหญ่ที่สุดในโลก เขาเคยล้มเหลวครั้งใหญ่ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ทำนายเศรษฐกิจพลาดจนบริษัทเกือบปิด นี่คือ pain point จากนั้นเขาสร้าง Principles เพื่อไม่ให้ผิดพลาดซ้ำและกลายเป็นระบบที่ใช้จนทุกวันนี้ Core Formula คือ Pain บวก Reflection เท่ากับ Progress ความเจ็บปวดเท่ากับสัญญาณว่าเรากำลังเผชิญข้อจำกัดหรือความไม่รู้ ถ้าหนีความเจ็บปวดเท่ากับไม่พัฒนา แต่ถ้าเจ็บแล้วสะท้อนเท่ากับเรียนรู้สร้างกฎใหม่ กลายเป็นความก้าวหน้า ตัวอย่างเรย์พลาดทำนายเศรษฐกิจ แทนที่จะโทษดวง เขาถอดเป็นบทเรียนเรื่องอย่าเชื่อความเห็นตัวเองเกินไป Radical Truth และ Radical Transparency Radical Truth คือบอกความจริงตรงๆ แม้มันจะไม่สบายใจ Radical Transparency คือแชร์ข้อมูลเกือบทั้งหมดในองค์กร ที่ Bridgewater การประชุมบันทึกวิดีโอทุกครั้ง เปิดให้ทุกคนดู ไม่มีการนินทาหลังบ้าน ข้อดีคือปัญหาถูกแก้ไว ความผิดพลาดถูกเห็นเร็ว แต่ข้อเสียต้องฝึกใจแข็ง และมีวัฒนธรรมที่คนพร้อมรับคำวิจารณ์ Ray Dalio บอกว่าการเจ็บเพราะความจริง ดีกว่าการอยู่สบายในโลกหลอกตัวเอง ไอเดีย meritocracy และ believability หลักการคือไอเดียที่ดีกว่าต้องชนะ ไม่ใช่ตำแหน่งใหญ่กว่า ใช้ระบบ believability weighted decision making ทุกคนมีสิทธิ์ออกความเห็น แต่ความเห็นคนที่มีประสบการณ์จริง และมีผลงานพิสูจน์ได้จะมีน้ำหนักมากกว่า ตัวอย่างถ้าจะคุยเรื่องลงทุน เอ ไอ ความเห็นวิศวกร เอ ไอ ที่มีผลงานจริง จะมีน้ำหนักมากกว่าคนที่แค่อ่านข่าวมา ห้า step process for success Ray Dalio สรุปวิธีแก้ปัญหาให้เป็น ห้า ขั้นตอน หนึ่ง. ตั้งเป้าหมาย สอง. ระบุปัญหา สาม. หาสาเหตุราก สี่. ออกแบบแผน ห้า. ลงมือทำ Ray Dalio ใช้ ห้า ขั้นนี้เหมือนวงจรชีวิตของทุกโปรเจกต์ และเชื่อว่าถ้าวนซ้ำเรื่อยๆ ชีวิตจะพัฒนาแบบ exponential การจัดการคนและทีม ทุกคน wired differently เท่ากับไม่มีใคร perfect ใช้ baseball card คือบันทึก strength และ weakness ของแต่ละคน จับคนให้ตรงกับงาน feedback ตรงไปตรงมา ถ้าทำพลาดต้องพูดตรงๆ แต่พูดในเชิงข้อมูลไม่ใช่เชิงอารมณ์ ถ้าคนไม่ฟิตอย่าฝืน ปล่อยให้เขาไปหาสิ่งที่เหมาะกว่า Ray Dalio บอกว่าวัฒนธรรมที่แข็งแรงคือคนเก่งในที่ที่เหมาะ Systemize และ Algorithmize ทุกสิ่งที่ work แปลงเป็นกฎหรืออัลกอริทึม ตัวอย่าง Bridgewater ใช้กฎ เอ ไอ และ Algorithmic Trading ตัดสินใจเรื่องลงทุน Ray Dalio บอกว่ามนุษย์มีอารมณ์ อัลกอริทึมไม่มี ถ้าแปลงการตัดสินใจดีๆ เป็นระบบจะช่วยหลีกเลี่ยงการพลาดเพราะอารมณ์ Radical open mindedness อย่าปิดกั้นความคิดใหม่ ยอมรับว่าตัวเองอาจผิดเสมอ Ray Dalio แนะนำการฝึก thoughtful disagreement เท่ากับเถียงเพื่อหาความจริง ไม่ใช่เพื่อเอาชนะ ถามตัวเองเสมอว่าอะไรคือสิ่งที่จะทำให้ฉันเปลี่ยนใจ แก่นแท้ของหนังสือ สรุปเป็น สี่ เสาหลัก Embrace reality and deal with it ยอมรับความจริง แม้เจ็บแล้วลงมือจัดการ Radical truth and radical transparency ความจริงแบบสุดโต่งและความโปร่งใสแบบสุดโต่งแต่ใช้กับบริบทที่เหมาะสม Idea meritocracy เท่ากับระบบที่ให้ความจริงชนะไม่ใช่ตำแหน่งหรือการเมืองภายในองค์กร Systemize and algorithmize ถ้าลองแล้ว work แปลงเป็นระบบหรืออัลกอริทึมเพื่อให้ซ้ำได้และสเกลได้ Principles คือคู่มือการตัดสินใจ เท่ากับช่วยให้ชีวิตไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ สาม action ทันที หนึ่ง. เขียน สาม หลักเรียนชีวิตของตัวเองวันนี้ สอง. ใช้ ห้า step process กับปัญหาเล็กๆ สาม. เวลาจะตัดสินใจใหญ่ๆ ก็ขอความเห็นจากคนที่มี believability